ครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับนะการลงโฆษณา Facebook Ad นะครับไปหาลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่พร้อมๆกันนะครับนะปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทั้งคนที่เข้ามาดูในไลฟ์สด แล้วก็รับชมวิดีโอ อี พี นี้ย้อนหลังด้วยนะครับ อ่ะวันนี้กับผมก็มาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับในในการลง โฆษณาเนาะไปยังกลุ่มลูกค้านะครับนะเก่าและก็ลูกค้าใหม่พร้อมๆกันไปเลยนะครับนะปกติเนี่ยเวลาเรายิง โฆษณาใช่ไหมเราก็จะแยกแคมเปญกันจะแยกชุดโฆษณากันนะครับนะ อ่าอย่างเช่นหนึ่งแคมเปญเราอาจจะแยกไปเป็น custom นะครับแล้วก็ใส่งบอะไรไป แคมเปญที่สองนะครับอาจจะแยกเป็น อ่า lookalike นะครับนะหรือแคมเปญที่สามอาจจะแยกไปเป็น interest เนาะ เออก็คือเราอาจจะแยกแคมเปญกันหรือเราอาจจะแยกชุดโฆษณากันนะครับนะหนึ่งแคมเปญอาจจะมีสัก สามความสนใจอย่างเช่นความสนใจที่หนึ่ง interest ความสนใจที่สอง custom audience ความสนใจที่สามอาจจะเป็น lookalike นะครับนะ เราอาจจะแยกกันเนาะ แล้วในวิดีโอ อี พี เนี้ยนะครับนะเราสามารถรวมทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ได้เลยนะครับนะ อ่ะนะครับก่อนอื่นก็มาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยนะครับ อ่ะนะครับ แล้วนะครับนะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายก่อนนะครับนะเรื่องของกลุ่มเป้าหมายก่อน นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะ Facebook เนี่ยปัจจุบันมีอยู่สามกลุ่มเป้าหมายนะครับหนึ่งนะครับก็คือ Interest Interest เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือคนใหม่นะครับ สองนะครับ Custom Audience Custom Audience ก็คือพูดง่ายๆก็คือคนเก่านะครับหรือเพื่อนเก่า สามนะครับก็คือ Look Alike นะครับ Look Alike เนี่ยสามารถแยกได้เป็นสองประเภทนะก็คือ อ่า ยิงไปหาเพื่อนของเพื่อนใหม่แล้วก็ยิงไปหาเพื่อนของเพื่อนเก่าก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะครับนะอ่ะ นะครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาที่หน้าตัวการโฆษณาแล้วนะครับแล้วเราก็มาที่แถบซ้ายมือเนาะ คำว่าเครื่องมือทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วเราก็มาคำว่ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครไม่ขึ้นตรงนี้ก็อาจจะมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับกลุ่มเป้าหมายนะอ่ากดติ๊กกลุ่มเป้าหมายได้เลยเนาะแล้วแต่เราสะดวก อ่ะมาที่กลุ่มเป้าหมายของเราก่อนนะครับ ทีนี้นะครับนะ เราเนี่ยนะครับก็มากดสร้างกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับอ่ะซูมหน้าจอก่อน อ่ะเลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับแล้วก็เรา เลือกแหล่งที่มาเนี่ยจากเพจ Facebook ของเรานะครับก็กดถัดไปได้เลยเนาะ ทีนี้นะครับนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตรงนี้ด้วยกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้เทคนิคนี้เนาะ เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการใช้ include นะครับ include คน Who Meet เนี่ย มันเคยมันก็จะมีคำว่าทั้งหมด อ่า ด้านบนเนาะ แล้วก็ทั้งหมดด้านล่างเนาะ อ่า มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากหรอกนะครับ ผมก็จะเรียก อ่า ตรงนี้ว่า include บน แล้วก็ include ล่างนั่นเองนะครับนะ include บนเนี่ยแตกต่างกันแค่นี้ครับ มันจะมี อ่า หรือนะครับ กับรวมเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ include ล่าง เวลาระบุเพิ่มเติมตรงนี้มันจะมีคำว่าหรือกับและนะครับนะ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็ไม่แตกต่างกันมากนะ แต่ถ้าอยากให้แม่นๆเนี่ยนะครับ เราเอา include ล่างนะครับ อ่า ระบุเพิ่มเติมก็จะมีคำว่าและตรงนี้เนาะ เออ มันจะ ถ้าเป็นปกติ include บนเนี่ย มันก็จะมีคำว่าหรือนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างในคลิปวิดีโอ อี พี นี้เป็น include ล่างแล้วกันนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ include ทั้งหมดคำว่าล่างนะครับ อ่ะ แล้วก็ทีนี้ครับ เราจะทำ อ่า รวมทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่าของเราได้อย่างไร เออ นะครับนะ แล้วก็มาเลือกเพจของเราได้เลยเนาะ อย่างเช่นเพจเดียวกันนะ อ่า ยกตัวอย่างเพจก่อน เราอาจจะเลือกเพจของเราเอาแค่เพจเดียวนะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับนะ เราก็มาเลือกเหตุการณ์เนาะ อ่า เหตุการณ์ผมเอาตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นรวมก่อนเนาะ อ่า เลื่อนลงมาก่อน ทำไมมันดูเลื่อนยากๆจัง อ่ะ ผมก็จะเลือกเหตุการณ์เป็นผู้คนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์ หรือโฆษณาใดๆก็ตามนะครับ ก็คือคนไลค์เม้นแชร์ความแสดงความคิดเห็นหรือคลิกลิงก์นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก่อนเนาะ แล้วก็การรักษากลุ่มเป้าหมายเนี่ย ผมเอาโดยประมาณนะ สามสิบ วันถึง เก้าสิบ วันนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ scope ลูกค้าเก่าก่อนนะ เออ ค่อยไป scope ลูกค้าใหม่ ผมก็จะกดตรงนี้ครับ บวกระบุเพิ่มเติมนะครับ และนะครับ อ่า ก็เลือกเพจเดิมเนาะ แล้วก็ การรักษากลุ่มเป้าหมายก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกเหตุการณ์เนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราเอาเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์เนาะ ทีนี้นะครับ เราก็จะเอาคนที่ส่งข้อความถึงเพจของเรานะครับ คนที่เคยมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเรานะครับ และก็คนที่เคยส่งข้อความถึงเพจเราเนี่ย ตีไปเลยครับว่าเขาอาจจะเป็นลูกค้าเก่าของเรา แต่ไอมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ พูดง่ายๆก็คือคนที่ไลค์เม้นแชร์นะครับของเราเนี่ย เออ เนาะ ก็คือลูกค้าเก่าของเรานะครับนะ แต่นะครับนะ เราสามารถกดยกเว้นบุคคลตรงนี้ได้นะครับ เราจะไม่รวมลูกค้าเก่าก็คือลูกค้าใหม่อ่ะ เราสามารถกดยกเว้นบุคคลตรงนี้ได้นะครับนะ แล้วก็เลือกเพจของเราเหมือนเดิมเนาะ อ่า เลือกเหตุการณ์เป็นคนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์หรือโฆษณาใดก็ตามนะครับ สามสิบ วัน แล้วก็กดยกเว้นตรงนี้อีกครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือนะครับนะ คนที่ อ่า ส่งข้อความถึงเพจ อ่าเลือกส่งผู้ส่งข้อความถึงเพจคุณอ่ะสามสิบวันเหมือนเดิมนะเราก็จะมาอธิบาย ในทีละส่วนกันนะครับผมนะครับนะ จะเอาเหตุการณ์เนี่ย คนที่มีส่วนร่วมกับโพสต์ของผม แล้วก็คนที่เคยส่งข้อความถึงเพจผมเนี่ยนะครับเป็นอ่าพูดง่ายๆก็คือลูกค้าเก่าเออพูดง่ายๆก็คือใครที่ไลค์เมนแชร์หรือว่าส่งข้อความถึงเพจของผมเนี่ยก็คือลูกค้าเก่าของผมนะครับและทีเนี้ยผมก็ยกเว้นนะครับยกเว้นไม่รวมเนี่ยนะครับ คนที่ กดถูกใจนะหรือว่ามีส่วนร่วมกับโพสต์ ของผมเนี่ยแล้วก็คนที่ส่งข้อความถึงเพจผมเนี่ย พูดง่ายก็คือผมก็ไม่รวมคนพวกนี้นะครับทั้งสองอันเนี้ยนะครับคำว่าไม่รวมเนี่ย มันจะมีหนึ่งกับสองเนี่ยนะครับทั้งสองอันเนี้ยก็คือลูกค้าใหม่นะครับก็คือลูกค้าที่ยังไม่ได้มีเคยมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเราเลยแล้วก็ยังไม่ได้ส่งข้อความถึงเพจเราเลยก็ตีไปว่าลูกค้าเหล่านั้นเป็นลูกค้าคนใหม่ของเรานั่นเองนะครับนะเออพอเก็ตหรือยังนะครับนะ เออ ในส่วนของตรงเนี้ยนะครับเป็นลูกค้าใหม่เนาะในส่วนของไม่รวมตรงเนี้ย ก็เป็นลูกค้าเก่าของเราเออใครพอเก็ตหรือยังนะครับ อ่ะผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียแล้วเนาะแต่ถ้าใครอยากให้แม่นๆจริงๆเลยเนี่ยนะครับ อันบนเนี่ยเราสามารถกดกากบาทก็ได้เนาะบางทีคนที่เคยไลค์เม้นแชร์ของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกค้าเก่าของเราเสมอไป อ่ะ เราก็อาจจะ scope ไปเลยอ่ะ เอาเป็นเฉพาะ ลูกค้าเก่าเนี่ยคนที่เคยส่งข้อความถึงเพจเราเท่านั้น เออถึงจะเป็นลูกค้าเก่าของเราแล้วก็เราก็ไม่รวมคนที่ ส่งข้อความถึงเพจเราแล้วก็ อ่ามีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับก็คือลูกค้าใหม่เอออันนี้ก็จะค่อนข้างจะแม่นกว่านะครับนะก็แล้วแต่เราเอาเนาะเออนะครับทีนี้ชื่อกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับนะก็ เป็นอ่าลูกค้า เก่าและใหม่ ได้เลยนะครับคำอธิบายก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับมีผลมีค่าเท่ากันอ่ะทีนี้ก็สร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยเนาะ อ่ะกดเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็มาที่เครื่องมือทั้งหมดมาที่ตัวจัดการโฆษณาได้เลยเนาะ เราจะมายิงแอดกันนะครับนะ พอเรามีอ่า พูดง่ายๆก็คือมีกลุ่มมี มี อ่ากลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วนะครับก็คือลูกค้ากับลูกค้าใหม่นะเราก็มาเลือกวัตถุประสงค์แคมเปญตรงนี้ วัตถุประสงค์ที่เราจะยิงกันก็คือนะครับข้อความเหมือนเดิมเนาะเออ ก็คุ้นคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนจะยิงข้อความก็ต้อง ยิงการมีส่วนร่วมให้ได้ไลค์เมนแชร์แล้วค่อยมามียิงข้อความนะครับอ่ะกดถัดไปกดดำเนินการต่อได้เลย อ่ะส่วนตรงนี้เปิดแบบ ซี วี โอ นะครับสามร้อยไม่อธิบายเพิ่มแล้วเนาะกดถัดไปได้เลยนะครับ เมสส่ง message เลือกพงเลือกเพจอะไรของเราไปนะครับ เพจที่เราได้เป็นเพจเดียวกับที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ดีด้วยนะเออ มันจะได้ เชื่อมกันนะครับ ทีนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเอามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับของเพื่อนๆก็ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้เนาะอ่ะใส่ติ๊กตามผมได้เลยนะ เอาอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับสามารถจะใส่กลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ส่วนความสนใจตรงเนี้ยนะครับ ของเพื่อนๆจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมความสนใจพฤติกรรมเนี่ย ไม่ต้องใส่นะครับ เพื่อนๆแค่ใส่แค่พวกเลือกพวกอายุเลือกเพศพอเนาะ เออนะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่ง อ่ะ เราจะเห็นคำว่าลูกค้าเก่าและใหม่ อ่ะ เออ นะครับ พูดง่ายๆก็คือเรายิง ad แบบข้อความไปเนี่ยนะครับ เราจะเจอทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่พร้อมๆกันเลยนะครับ ทีนี้ตำแหน่งการจัดวางก็เลือก scope กันเอาเองเนาะ เออ scope ตามนี้ได้เลยเนาะ จริงๆว่าจะไม่อธิบายไอ้พวกนี้แล้ว มันผมอธิบายไปเยอะแล้วอะเออ กดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกคอนทงคอนเทนต์ เลือกจากสร้างใหม่ก็ได้ หรือใช้โพสต์หน้าเพจของเราก็ได้เนาะ เออ อ่ะเราก็เลือกรูปภาพ แล้วก็กดเผยแพร่อะไรของเราไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ อ่ะผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ ก็นะครับนะ หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับนะ แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะ เออ นะครับ พูดง่ายๆก็คือ เราต้องยิง ad ไปสักระยะหนึ่งแล้ว เพื่อให้ได้ฐานลูกค้า แล้วเอาฐานลูกค้านั้นน่ะ มาทำ custom audience นะครับนะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ายิ่งกลุ่มลูกค้า core audience ของเรากว้างเนี่ย เราก็สามารถมาทำ custom สามารถมาทำ lookalike แล้วก็สามารถมาสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบเมื่อกี้นี้ ฐานลูกค้าเราก็จะยิ่งกว้างขึ้นนะครับ เออ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำ ad โฆษณานะครับสำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ให้ใน description ของช่องทาง YouTube นะครับนะ ก็โอนมาตามบัญชีนั้นแหละครับ เออ ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟค่าขนมนะครับ ค่าเน็ต เออสนับสนุนกันได้เนาะนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อ่ะ ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ